ด่วนเตือนภัย เริ่มแล้วอุตุประกาศเตือน ระวังพายุฟ้าผ่าลูกเห็บตก 8 ถึง 11 เมษา อีสานโดนก่อนอ่วมแน่ มาเบิ่งรายละเอียดกันพี่น้อง ในส่วนของมื้ออื่นวันที่ 8 เมษา เพิ่นว่าอุตุเพิ่นประกาศเตือนฉบับที่ 1 มาแล้วเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าอีสานโดนก่อนวันที่ 8 นี่อีสานโดนเต็มๆ เลย อ่วมแน่เพิ่นว่า ตอนนี้แถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์ก็เบิ่งท้องฟ้าแหละ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน อื้อจื้อติล่ะ แต่ว่าข้างล่างนี่ เมื่อวานนี่ฮ้อนอบอ้าว ขนาดกลางคืนนี่ทุ่มหนึ่งนี่ 39 องศา เบิ่งโทรศัพท์แล้วมันกี่องศานี่ มันคือฮ้อนแท้ทุ่มหนึ่ง มืดแล้วเด้ทุ่มหนึ่ง มาเบิ่งแล้ว โอ้ 39 องศา เบิ่งติล่ะ เอ้ย ไอ้สุนัขหรือว่าหมาพ่อใหญ่กานต์สองโต กลางเว็น เมื่อตอนกลางเว็นเนี่ย บ่ได้พาไปไฮ่ไปนาเนาะ พ่อใหญ่กานต์เอาน้ำใส่ถังไว้ มันไปลงแช่อ่างปูนเบิดเลยน้ำน่ะ มันไปลงแช่อ่างน้ำเบิดเลย อู้ มันฮ้อนหลายเนี่ยพี่น้อง บ่เคยเห็นว่ามันฮ้อนแบบนี้เนาะครับเนาะ อันตรายเด้ อันตราย ความฮ้อนนี่อันตราย แต่ว่ามื้อนี้อีกมื้อหนึ่งเพิ่นว่าจะฮ้อน แต่ว่าฮ้อนอบอ้าว พ่อใหญ่กานต์เบิ่งแล้วน่าจะเป็นฮ้อนอบอ้าวนี่แหละ เพราะว่าแดดก็บ่ค่อยออก เมื่อวานนี่แดดออกแต่เช้า แต่ว่ามื้อนี้แดดบ่ออกเด้ แต่ว่าอึจื้ออึจื้ออยู่ ท้องฟ้าครึ้มๆ อยู่พี่น้อง อุตุประกาศเตือนเมื่อวาน เมื่อคืนนี่ อุตุประกาศเริ่มเตือนแล้วเนาะครับเนาะ ฉบับที่ 1 มื้อนี้ก็จะเป็นฉบับที่ 2 ที่ 3 ตามมา ให้เฝ้าระวังพายุฟ้าผ่าพร้อมเด้ พายุฟ้าผ่าลูกเห็บตก 8 ถึง 11 อีสานโดนก่อน ถ้าตกแล้ว ถ้าตกพร้อมลูกเห็บก็ยังไคอยู่ดอก ย้านอย่างเดียวก็คือทั้งฟ้าทั้งลมทั้งฟ้าผ่าแน่หยังแน่นี่ อุ้ย เป็นอันตรายเด้ ถ้าหากว่าตกตอนกลางเว็นนี่พี่น้องเอ๋ย บ้านเรือนที่บ่แข็งแรง หรือว่าเฮาไปอยู่เถียงนงเถียงนาจั่งซี้ ถ้ามันลมนี่ อย่าไปอยู่ใต้เด้อ มันอันตราย มันอันตราย อย่าไปเข้าไปอยู่ทางใต้มัน เพราะว่าบางทีมันเกิดเหตุขึ้นมาล่ะ มันเป็นอีหยังที่สูญเสียที่มันแก้คืนบ่ได้เนาะครับเนาะ มันย้อนเวลาไปบ่ได้ เปรียบเทียบกับเมื่อวันที่ 29 มีนาที่ผ่านมา 29 มีนาที่ผ่านมาสดๆ ร้อนๆ เนี่ย ที่พายุเข้ารอบแรกนั่น เข้าแล้วนั่น เมื่อประมาณอาทิตย์ก่อนพุ้นน่ะ วันที่ 29 มีนาเนาะครับเนาะ ทั้งฝนทั้งลมบัดนี้ เพิ่นไปเฮ็ดบุญผะเหวดกัน บุญผะเหวด บ้านก็มีบุญผะเหวด อยู่ๆ ลมก็มา พายุฝนตกลมแรงบัดนี้ พากันไปหลบใต้ศาลาการเปรียญ ปรากฏว่าโครงสร้างมันเอาบ่อยู่ไปนี่ ยุบลงมาทางหลังเลย โอ้ สูญเสียแล้วพี่น้อง เสียชีวิตไปหนึ่งราย ตุยทันที บาดเจ็บทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งผู้ซอย อ่ะ มาเบิ่งแฟ้มภาพแฟ้มข่าวกันซะก่อน คลิปนี้มาเอามาเป็นเตือนอุทาหรณ์กันซะก่อนเนาะครับเนาะ อย่าไปอยู่ใต้อาคารบ้านเรือนที่มันบ่แข็งแรงนะ แทนที่จะปลอดภัยกลับกลายเป็นว่าเฮาได้รับบาดเจ็บมาซ้ำเนาะครับเนาะ
เมื่อเวลา 6 โมงเย็นของวันที่ 29 มีนาคม ได้เกิดพายุฤดูร้อนในเขตตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี ส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายกว่า 100 หลังคาเรือนใน 10 หมู่บ้าน นอกจากนี้ยังมีศาลาวัดบ้านโป่งยอถล่มลงมาทับชาวบ้านที่กำลังแห่บุญผะเหวดประจำปี เสียชีวิตหนึ่งราย บาดเจ็บอีกเจ็ดราย ต้องส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ประสงค์อุบลราชธานี บริเวณจุดเกิดเหตุเป็นศาลาการเปรียญวัดโป่งยอ กว้าง 20 เมตร ยาว 48 เมตร ถูกลมพัดทำให้เสาคอนกรีต 42 ต้น หักลงมาได้รับความเสียหายทั้งหลัง ทรัพย์สินในตัวอาคารได้รับความเสียหายทั้งหมด แต่ตัวองค์พระประธานแทบจะไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใด นางสาวอูน ศรีบุปผา วัย 49 ปี ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านโป่งยอ ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ก็เปิดเผยนาทีระทึกว่าขณะที่ชาวบ้านกำลังแห่บุญผะเหวดประจำปี มีลมพายุหมุนลูกดำใหญ่พัดมาบริเวณวัด ชาวบ้านต่างพากันเข้ามาหลบในศาลาการเปรียญ แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ลมพายุพัดเข้ามาในตัวศาลา จากนั้นเสาที่อยู่ในศาลาก็หักล้มลงมาทับชาวบ้านกว่า 20 คนที่อยู่ในศาลา ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนก็คือนายสวย หาบุตร อายุ 42 ปี บาดเจ็บอีกเจ็ดคน ในจำนวนนี้มีอาการสาหัสสองราย ก็คือเด็กชายเอกวิทย์ หาบุตร อายุ 9 ปี และนายไพบูลย์ ลาชัย ผู้ใหญ่บ้านโป่งยอ
นี่แหละครับ อันนี้เป็นพ่อใหญ่กานต์เป็นเอาคลิปมาเตือนเป็นอุทาหรณ์เนาะครับเนาะ แต่ว่าวัดศาลาการเปรียญหรือว่าวัดนี่ถล่มหลายหลังแล้วเด้ ถล่มหลายหลังแล้ว รวมไปถึงโดมเด้อ โดมโรงเรียนเนี่ย โดมใหญ่ๆ โค้งๆ นั่น อันนั้นเมื่อ 2 ปีก่อนนี่ จังหวัดอำนาจเจริญ บ้านพ่อใหญ่กานต์ก็โดมถล่มเด้ โรงเรียนจังหวัด โรงเรียนชื่อดัง โรงเรียนของจังหวัดพร้อม โดมถล่มลงมา เห็นบ่ โครงสร้างมันบ่ได้มาตรฐานบ่ หรือว่ามันบ่แข็งแรงบ่ เกิดจากการใช้งานหลายๆ ปีบ่แน่ๆ มันอาจจะเสื่อมสภาพลงไปเนาะครับเนาะ อีกอย่างหนึ่งบางทีก็แข็งแรงเบิด มาตรฐานเบิด แต่ว่าลมมันก็มาแฮงโพดแฮงโพนี่ล่ะ พายุมันสร้างความเสียหายได้เนาะครับเนาะ มันบ่เว้นเด้ ถ้ามันมาแล้วมันบ่เว้นไผจักคนล่ะ เนาะครับเนาะ เพราะฉะนั้นพ่อใหญ่กานต์ก็เลยเอามาเตือนเป็นอุทาหรณ์ให้เฝ้าระวัง เอามาเบิ่งแฟ้มภาพแฟ้มข่าวในส่วนของกรมอุตุเพิ่นประกาศเตือนเนาะครับเนาะ ประกาศเตือนในส่วนของวันที่ 8 ถึงวันที่ 11 แต่ว่าเมื่อวานนี่มาเบิ่งคลิปแรกซะก่อน คลิปแรกนี่เมื่อวานนี่วันที่ 6 ฝนตกเชียงใหม่ ไปเบิ่งครับ
ครับ ในช่วงวันที่ 8 ถึง 11 เมษายนนี้นะครับ มวลอากาศเย็นระลอกใหม่จากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยและทะเลจีนใต้ ซึ่งจะทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนเนี่ยมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 8 ที่ภาคอีสานก่อน จากนั้นจะมาสู่ภาคตะวันออกนะครับ ภาคกลางและภาคเหนือตอนล่างในวันต่อๆ ไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่น้องประชาชนควรระวังมากที่สุดก็คือพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้น เนื่องจากจะมีลมกระโชกแรง มีฝนตกหนักบริเวณแคบๆ แล้วก็มีบางพื้นที่อาจจะมีลูกเห็บตก หรืออาจจะเกิดฟ้าผ่าร่วมขึ้นก็ได้ เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงการผ่านไปบริเวณที่เกิดพายุฤดูร้อน จนกว่าที่พายุสงบไป จะทำให้เราปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินมากขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงนะครับ ก็จะเกิดอันตรายหรือหักพังลงได้ หรือต้นไม้สูงกิ่งไม้อาจจะหักโค่นลงได้ เพราะฉะนั้นก็ขอพี่น้องประชาชนหลีกเลี่ยงในขณะที่เกิดพายุฤดูร้อนในระยะนี้ไว้ด้วยครับ
เอา นี่แหละครับ อุตุ ขอบคุณกรมอุตุเนาะครับเนาะ ที่เพิ่นแจ้งเตือนให้กับประชาชนทั่วประเทศได้รับรู้รับทราบ วันที่ 8 นี่อีสานโดนก่อนเพิ่นว่า จากนั้นมาวันที่ 9 วันที่ 8 ก็จะเคลื่อนไปวันที่ 9 นี่ภาคเหนือโดนเต็มๆ แล้วก็ไปสู่ภาคกลางเด้อพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้ว อยู่โดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าอาคารบ้านเรือนส่วนมากมันบ่ได้ตอกเสาเข็มเนาะ บ่ได้สร้างมารองรับในส่วนของการแผ่นดินไหวพายุจั่งซี้เนาะครับเนาะ คิดว่าโอเค บางเทื่อมันก็ที่เพิ่นมีเงินเพิ่นก็สร้างตามวิศวกรหรือว่าออกแบบมาตรฐานมาเนาะครับเนาะ แต่ว่าไทบ้านแบบแถวบ้านชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์น่ะ ขุดหลุมก้นหลุม บางทีก็เอาเสาไปวางก็มี เสร็จแล้วก็เชื่อมเหล็กใส่หรือไม่ หรือจั่งซั้นก็ตีตอกไม้ตะปูใส่เลยน่ะนะ เพราะฉะนั้นมันบ่ได้มีตอม่อ มันบ่ได้ฝังเสาเข็ม หรือว่ามันบ่ได้แข็งแรงมากมายเนาะครับเนาะ ถ้าเฮ็ดจั่งซั้นก็จะเปลืองเงิน บางเทื่อมันก็บ่มีเงินมีคำก็เฮ็ดให้มันพออยู่ได้ เฮ็ดว่า โอเค เฮ็ดแล้วก็แล้วนี่ละเนาะครับเนาะ ทาสีไปมันก็งามนะ ส่วนมากก็จะคิดแบบนี้เนาะครับเนาะ เพราะว่าจ้างช่างก็หลายเงินเด้ ช่างเนาะครับเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เอาเฮ็ดแล้วก็แล้ว ก็ยังว่าหั่นละ แต่ว่าบางทีก็บ่ได้คำนึงถึงลมแรง พายุฟ้าผ่าแน่ พายุลูกเห็บแน่จั่งซี้เนี่ย เวลาพัดมานี่ เวลามันเกิดเหตุมานี่ มันมูลมันเสียหายเบิดละ แล้วอีกอย่างหนึ่ง อย่างที่พ่อใหญ่กานต์เตือนตั้งแต่ต้นๆ คลิปเนาะครับเนาะ อย่าไปอยู่ใต้อาคารหรือว่าที่มันผุพังแล้ว โรงเรียนเป็นร้อยๆ ปีจั่งซี้ โรงเรียนน่ะ โรงเรียนเก่า โรงเรียนแก่ หรือว่าวัดเก่าวัดแก่เป็นร้อยๆ ปีนี่ อย่าไปอยู่เด็ดขาดเด้ อย่าไปอยู่เด็ดขาด มันอันตรายเด้เนาะ เนาะครับเนาะ เอา พ่อใหญ่กานต์เอามาเตือนไว้เนาะครับเนาะ ถ้ามันตก ถ้ามันบ่มีลมมีหยัง ถ้ามันบ่สร้างความเสียหายนี่ก็ดีเด้ ถือว่าดีเติบเลยแหละ ฝนตกลงมาเนาะครับเนาะ หญ้าไฮ่นงไฮ่นาก็จะเขียวปื้อ ก็จะได้ยินเสียงรถไถรถหยังออกแล้วบัดนี้ ไถไฮ่ไถนา ไถกลบไว้ ตามไฮ่ตามนา ผู้ที่ปลูกมันสำปะหลังก็เริ่มแล้วบัดนี้ ฝนตกมาหลายๆ ก็จะเริ่มปลูกมันสำปะหลังกันเนาะครับเนาะ ผู้ที่ยังบ่ทันได้กวดก็กวดมันสำปะหลังซะก่อน นั่นนะ แต่ว่ามันสำปะหลังก็ยังว่าหั่นล่ะ ตอนนี้ราคาตกราคาต่ำลง แถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์เหลือกิโลละ 2 บาท 70 แล้ว ถ้าเอามันไฮ่นาออกนี่มันจะเหลืออยู่ประมาณ 2 บาท 50 นี่ล่ะ มันไฮ่นาก็ได้ ถ้าตกหลายๆ ก็มันไฮ่นาก็เน่านะบัดนี้ เพราะมันอยู่ในไฮ่นาเนาะครับเนาะ ก็ว่าไปหั่นละ พื้นที่ไหนที่ยังบ่ทันได้รับน้ำฝนช่วงฝนลูกแรกหรือว่าพายุลูกแรกเข้าแล้วนี่ ก็ลูกนี้ก็น่าจะได้รับเนาะครับเนาะ เอา พื้นที่ไหนเป็นจั่งใดก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่บ่มื้อนี้ หรือว่าฝนตกละบ่ คอมเมนต์มาบอกมาเว้ากันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์เป็นห่วงอยู่เรื่องเดียว ถ้าพายุลูกเห็บตกหรือว่าลมแรงหรือว่าฝนตกหลายนี่ พ่อใหญ่กานต์ย้านเป็นห่วงราคาข้าวเนาะครับเนาะ ราคาข้าวนาปังก็กำลังจะเป็นโกบเป็นกำ แต่ว่า 2 อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ร่วงซุมื้อ ร่วงซุมื้อเนาะครับเนาะ ร่วงแบบรายวัน บ่ว่าไผเลย บ่ว่าจังหวัดไหนร่วงเบิดพี่น้อง แต่ว่าถามว่าราคาดีบ่ ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน 15 เปอร์เซ็นต์ มันก็ดีอยู่เนาะครับเนาะ มันก็ดีอยู่ แต่ว่าข้าวสดก็ข้าวบ่ต่ำกว่า 9,000 อยู่ ราคาข้าวสดก็ถือว่าดีกว่า 2-3 ปีที่ผ่านมาอยู่เรื่องราคาข้าวเนาะครับเนาะ แต่ว่าความเป็นจริงเนี่ย ปีนี้ราคาข้าวน่าจะสูงกว่านี้แน่ๆ ความเป็นจริงแล้วเนาะครับเนาะ ราคาข้าวมันน่าจะสูงกว่านี้ แล้วยิ่งเป็นข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน 15 เปอร์เซ็นต์นี่ มันก็ต้องสูงกว่าเก่าพี่น้อง มันก็ต้องสูงกว่าอย่างน้อยก็ 12,000 แล้วล่ะ แต่ว่าตอนนี้ราคาข้าวแฮ่งร่วงลง แล้วถ้าเจอพายุฝนก็แฮ่งหนักเลยแล้ว เอา เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้พ่อใหญ่กานต์ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ